ดึงส์หรือแม้แต่บางคนเป็นเพียงแค่ผู้จัดระเบียบดอกไม้ที่มีผู้คนนำมาถวายพระสถูปให้ดูเรียบร้อยสวยงาม ก็ยังมีอานิสงส์ใหญ่ทำให้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยทีเดียว และในทางตรงกันข้ามกับผู้ที่ไม่ศรัทธา แล้วยังห้ามญาติมิตรไปบูชาพระสถูปเจดีย์และได้กล่าวติเตียนการไปบูชาเจดีย์นั้น ก็มีวิบากกรรมหนัก ส่งผลทำให้ต้องไปรับวิบากกรรม ไปบังเกิดเป็นเปรต ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราได้มีโอกาสไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุหรืออรหันตธาตุด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธานั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำด้วยตนเองก็ตาม หรือชักชวนผู้อื่นก็ดี แม้จะทำด้วยสิ่งของสักการะมาก หรือน้อยก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่มาก เสมอเท่ากับการที่เราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่พระพุทธองค์ทรงมีชีวิตอยู่ ซึ่งด้วยอานิสงส์อันไม่มีประมาณนี้เอง จะช่วยให้ปิดอบายไปสวรรค์ และได้สมบัติใหญ่ในโลกนี้ และโลกหน้า ตราบกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตอีกด้วย